อ่ะเชิญครับคุณสันติสุขครับ
วันนี้จะมาชวนคุยก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของสถานการณ์การขัดแย้งความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชา
อ่า
ที่เราได้เห็นปรากฏการณ์ในด้านบวกหลายเรื่องนะ
ไม่จบยังไม่จบ อืม
รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยแนวหลังส่งใจไปถึงแนวหน้า
อืม
เด็กๆได้เรียนรู้ ความสำคัญของความมั่นคงของประเทศ
เออ
ทหารมีไว้ทำไมอาวุธมีไว้ทำไม
ร้านค้าต่างๆต้อนรับทหารอย่างดีใช่ไหมผมชอบดูมากเลยใช่
ใช่
เนี่ย
ไหมเวลาทหารไปซื้อของไปกินอะไรแล้วไม่เก็บตังค์เนี่ย
อืม
ใช่ไหม
อืม
เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวมีน้ำจิตน้ำใจเพราะรู้คุณค่าและความหมายของกันและกัน
เออ ใช่ใช่
อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นจากวิกฤตครั้งนี้
เออ
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เป็นมุมเล็กๆเอามาเพิ่มเติมกัน
ครับ
บรรดาทหารที่ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้าทุกคนทราบมีทั้งความเครียดมีทั้งความเสี่ยง
อืม
เสี่ยง จากพยันตรายอาวุธต่างๆของข้าศึกศัตรู
อืม
และยังมีปัจจัยที่คาดไม่ถึงอีกตามป่าตามเขาอ่ะ
อืมอืมอืม
จะมีผีสางนางไม้หรือเปล่าจะมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอโอ้สารพัดอย่างไง
เออเออ
เพราะฉะนั้นทหารที่ไปปฏิบัติหน้าที่ เท่าที่ผมประมวลดูนะ
อืม
ร้อยคนที่ไปประจำการอยู่ที่แนวหน้า เก้าสิบเก้าจุดห้า คน จะต้องพกของขลังติดตัวไป เครื่องรางของขลังสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
อย่างน้อยพระแหละ พระเครื่อง
ในรูปแบบต่างๆนะ
เออ
เก้าสิบเก้า คนจากร้อยคนนะ
เออ
ต้องมี
เออ
มีน้อยมากที่จะไม่มีอะไรไปเลย
อืมอืม
ที่จะไม่แขวนพระที่จะไม่เอา สิ่งที่กินเป็นเครื่องรางของขลัง
อืม
เท่าที่ผมประมวลดูนะ
อืม
แล้วเท่าที่ประมวลดู เยอะที่สุดอันดับหนึ่งเลยเครื่องรางของขลังอันดับหนึ่ง
คือ
ที่ทหารติดไป อ่าอันดับหนึ่งเลย
คือ
ชายผ้าถุงแม่
โอ้
อ๋อชายผ้าถุงเออ
นี่นี่แบบนี้ เขาก็เอามาใส่เอามาทั้งตรงหูบ้างเอาไปใส่เป็นเหมือนกับเป็นพระเครื่องอะแขวนคอใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อบ้าง
ยอด
เออ
นะกระเป๋ากางเกงบ้าง
นี่
ชายผ้าถุงแม่
เออ
อืม
หลายท่านอาจจะเฮ้ยเอามาทำไมนะเห็นไหมแต่มันเป็นความเชื่อไงเนี่ยใส่เป็นกรอบอย่างนี้ก็ได้
เออ
เหมือนพระเครื่องอะ ใช่ไหมชายผ้าถุงแม่
อืมอืม อืม
คือทั้งเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นขวัญกำลังใจ
ขมวดไว้เลย
เชื่อว่าแม่เนี่ยจะคุ้มครองคุ้มภัย
เออ
อีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้กลับไปสู่อ้อมกอดแม่
อืมอืม
ปลอดภัยกลับไปไง
อืม
อืม
โอ้โหนี่
เมื่อกี้ไว้ในหมวกเลยยังมีนะ
เออ
เยอะที่สุดเลยครั้งนี้
เออ
ซึ่งมันเป็นความเชื่อเป็นขวัญกำลังใจไง
อืม
อืม
นี่คือ แล้วมันเป็นขวัญกำลังใจที่มีรากทางความคิดสังคมวัฒนธรรมไทยเราด้วยอ่ะ
ก็คือ
อบอุ่นอ่ะ
แม่คือพระอรหันต์เนี่ย
เอ
ใช่ไหมพระอรหันต์ในบ้านเนี่ย
อ
อืม
มันก็เอาชายผ้าถุงแม่ก็เหมือนกับเอาชายจีวรพระอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหม
นี่ของขลังอันดับหนึ่งเลย
เออใช่เห็นด้วยเห็นด้วย
ที่ทหารไทยติดตัวไปครั้งนี้นะ
เห็นด้วย
เยอะมากนะ
อืม
แล้วมีตัวอย่าง นะพลทหารไซอิ๋ว
อืม
ฮะ
เป็นพลทหารไปอายุแค่สิบเก้านะ
เออ
คนร้านซีอิ๊วเหรอ
ชื่อไซอิ๋วชื่อเล่น
เออ
นะ เป็นคนรักแม่มาก
เออ
เขาสมัครเป็นทหารเกณฑ์นะแล้วก็พอดีมีศึกสงครามเขาก็ไปปฏิบัติหน้าที่ที่แนวหน้า
อืม
แล้วก็รักแม่มาก กลับมารอบแรกกลับไปกราบแม่ตอนนี้กลับไปประจำการอีกแล้ว นะคือความรักของแม่ แล้วก็ความรักที่ทหารมีให้แม่เนี่ย มันเป็นพลังแล้วมันเหมือนกับมีเป็นมีพลังงานพิเศษบางอย่างนะ
อืมอืม
ลองดูคลิปนี้
อืม
วันที่เขารู้ว่าเขาต้องไปประจำการที่แนวหน้า
อืม
อืม
ไทยกัมพูชานะ
อืม
เขาคุยกับแม่เขา
นี่คือ นี่พลทหารไซอิ๋วใช่ไหม
นี่พลทหารไซอิ๋วฮะ
อ่าอ่าไหนไหน
นี้นะลูก
โทรแล้ว
มีสตินะ
น้องห่วง ไปสุรินทร์ ยังห่วง
แล้ว นันโทรมาหาแม่ด้วยนะ
นั่งรถเขาไม่ให้โทรโทรมาก่อน
มีสติตลอดนะตาอิ๋วอย่าทำอะไรพละการนะรู้เปล่า รอฟังคำสั่งเขาอย่างเดียวนะลูก
ครับ
ชาร์จ power bank ไปยัง
ช้าไปแล้วเพื่อนช้าได้แล้ว มีเพื่อนไปไม่เป็นไร
อืมคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะลูกรู้เปล่า
ไม่ต้องร้อง
ถ้าถึงแล้วทักมาบอกแม่ด้วยนะ
ไปอยู่เต็มตัวแล้วแม่ ครับจะทักไป
อืม
ยอด
วางเตรียมตัวเลย
อืม
น้ำตาไหลทั้งแม่และลูกเลยนะ
ใช่
นะ
ลูกนี่พยายามกลั้นน้ำตามากนะ
ใช่โอ้โหสุดยอด
อืม แล้ว
ขอให้ปลอดภัย
แล้วผมว่ามีพลังมากนะ
อืม
เป็นสิริมงคลกับชีวิต มีพลังเพราะว่าให้สติลูกด้วยเตือนด้วยมีคำสอน
อืม ฟังผู้บังคับบัญชาเขานะเห็นไหม
เออ อย่าไปทำอะไรพละการนะ
เออ เออ
ฟังเขานะลูก
เออ
แล้วคุณพระรักษานะคุณพระคุ้มครองนะ แต่ว่า
แล้วก็ทหารพวกนี้น่ารักนะ
น้องเขาพกอะไรไปก็ไม่รู้นะ
คือมักจะโทรหาแม่ตลอดนะ
เออ
ทหารพวกนี้นะ
อืม
ครับ
อืม ๆ
เออโทรหาแม่ตลอด
แล้วเงินดงเงินเดือนให้แม่นะ
โอ้น่ารัก
เงินเดือนทหารเกณฑ์เนี่ย
พลทหารไซอิ๋ว
เอาให้แม่หมดนะ
อืม
นี่จะไปสุรินทร์
ตอนที่ไป
อายุสิบเก้าอ่ะ
ทหารเกณฑ์เราจะสมัครออนไลน์สมัครออนไลน์
คนพวกนี้นี่แม่
แล้วไปรอบแรกเขาไปแล้วเขากลับมาแล้วช่วงหยุดยิงอ่ะเขากลับมาหยุดกลับมาได้ไม่กี่วันเขากลับไปอีกแล้วล่าสุด เพราะว่าไม่มีอีกรอบสองรอบสองนี่จะมีรบกันอีกหรือเปล่าไง
อืม
ไปประจำการแล้วตอนนี้
อืม
นี่คือตัวอย่าง
อืม
แล้วเขาพกอะไรไปไม่รู้นะน้องพลทหารไซอิ๋วเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่เขาพกไปเลยก็คือ ความรักของแม่
เออเออ
ไม่ว่าจะมีผ้าถุงแม่หรือเปล่านะแต่มีความรักของแม่ไป
เออ
อืมอืม
ผมเชื่อว่าเป็นเครื่องรางของขลังสำคัญมากเลย
อืม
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 ส่วนท่านอื่นๆที่มีผ้าถุงแม่นั้นก็เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมอันนี้คืออันดับหนึ่งเลยคือ ผ้าถุงแม่แล้วก็จิตใจที่ยึดเหนี่ยวกับความรัก
อืม
ของแม่
อืม
นะอันนี้เครื่องรางอันดับหนึ่งเลย แล้วที่เหลืออื่นๆล่ะทีนี้
อืม
นะถ้าลดหลั่นไปนะ ต้องมีก็คือ พระเครื่องพระบูชา
อืม
อืมอืม
พระเครื่องพระบูชาอย่างเช่นพระหลวงปู่ดังๆรอบนี้ที่ได้เยอะๆกันก็คือหลวงปู่ศิลา
เออ
อืมอืม
ให้เป็นพระเครื่องมาเลย
เออ เออ
นะเพราะว่าท่านเป็นพระเกจิย่านอีสานไง
อืม
นะก็ อยู่ในเที่ยวนี้ก็น่าจะมีนะแล้วที่สำคัญก็คือพระบางคนเนี่ยก็จะมีพระประจำวันเกิดของตัวเอง
อืม
นะพระประจำวันเกิดเนี่ย
อืม
มีพระวันเกิดวันอะไรมีพระอันไหนบ้าง
อืม
นี่ครับ
ปางไหนต่อปางไหนใช่ไหมเออ
อ่าปางไหนบ้างอ่าอย่างวันอาทิตย์
เออ
พระปางถวายเนตร นะถ้าพกพระประจำวันเกิดไปนะในสนามรบครั้งนี้นะ
อืม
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 วันจันทร์พระปางห้ามญาติ
อืม
นะเกิดวันอังคารพระปางไสยญาติ
อืม
อืม
เกิดวันพุธกลางวันพระปางอุ้มบาท
อืม
ถ้าเป็นวันพุธกลางคืนพระปางป่าเลไล
อืม
ถ้าเป็นวันพฤหัสบดีพระปางสมาธิ ถ้าเป็นวันศุกร์พระปางรำพึง
อืม
วันเสาร์พระปางนาคปรก
เออ
นี่แล้วแต่วันเกิด
เออ
พระประจำวันเกิด
พระประจำวันเกิด
เออ
เออ
คือหนึ่งพระเครื่องพระเกจิพระบูชา นะหลวงปู่ดังๆวัดดังๆถ้ามี
อืม
สอง ตามปางวันเกิดของตัวเอง
เออ
แต่แต่พระเครื่องนี่นะถ้าไปดูนะ พระเครื่องอะไรที่ออกมาในช่วงที่มีสนามรบนะ แล้วตอนหลังมาซื้อซื้อหาพระรุ่นนี้นะโอ้โหอย่างตอนนั้นเนี่ยมีสงครามอินโดจีน
อืม
แล้วเขาก็ระดมเกจิพระอาจารย์ มานั่งปลุกเสกพระรุ่นหนึ่งนะที่วัดสุทัศน์
อืมอืม อืม
ชื่อรุ่นชินราชอินโดจีน
เออ
ตอนนี้เป็นหมื่นนะ
เห็นไหมอืม
เป็นหมื่นๆนะชินราชอินโดจีนเนี่ยทำแจกทหาร
เออ
ที่ไปรบสงครามอินโดจีน
ปลุกเสกเพื่อการนี้อะ
ใช่โอ้
เออ
เออ
โหซื้อหากันแพงเลย
ล่าสุดก็มีนะสงครามครั้งนี้ก็มีเหมือนกันเห็น
เออ
อืม
ทำกันอยู่แต่ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้
เออบางทีมีผ้ายันด้วยนะ
อืม
อ่ามีผ้ายันมีอะไรแต่
มีพยันด้วย
ผ้ายันเออ
วิทยาด้วย อันนี้เรื่องพระเครื่อง
เออ
แล้วถ้าเป็นสมัยโบราณทีนี้มีคนเขารวบรวมมาในอดีตทหารไทยเวลาไปรบทหารโบราณ นอกจากดาบหอกอาวุธแล้วเนี่ยต้องมีเครื่องรางติดตัวไปมีอะไรบ้างนะ ก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมนะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะทหารไทยโบราณอย่างเช่นเสื้อยัน เห็นไหมปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะ
อ๋อ เออใช่
เสื้อยัน
ใช่
นะแต่เพิ่มมาปัจจุบันคือเสื้อเกราะต้องมีเสื้อเกราะด้วย
เสื้อเกราะลงยันด้วย
เสื้อยันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสักยันต์
สักยันต์เออสักยันต์
ยันเออสักไว้เลย
นอกจากเสื้อแล้วสัก ตะกรุด
เออตะกรุด
ผ้าประเจียดเนี่ยโบราณต้องมีเลย
อืม
อืม
ผ้าประเจียดตะกรุด นะลงอาคม
อืม
เนี่ยผ้าประเจียดก็ถือว่าเป็นสิริมงคลเพิ่มเหมือนเพิ่มกำลังวังชาด้วย
อืม
อืม
เพิ่มอิทธิฤทธิ์ให้กับตนเองด้วย
อืม
อืม
นะแล้วก็สักยันต์ไง
อา
อันนี้สักไว้ตรงผิวหนังเลย
ยันห้าแถว
เสือเพน บางอะไรก็แล้วแต่ลงคาถาอาคมเนี่ยนะถ้าเป็นสมัยก่อน
อา
เขี้ยวเสืองาช้างอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืมๆ
ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังสมัยโบราณ
เออ
นักรบไทยโบราณเนี่ยต้องมี
เออ
อืม
เพราะว่าสู้รบสมัยก่อนเนี่ยดาบเป็นหลักไง
สมัยก่อนเขี้ยวเสือนี่คือเขี้ยวเสือจริงๆเลยนะ
เออ ใช่
เออ
เอามาจากเขี้ยวเสือเลยนะ
ใช่
ครับ
โอ้โห
แล้วก็ชายผ้าถุงแม่เนี่ยก็มีมาแต่โบราณ
อืม
สมัยก่อนเขี้ยวเสือ เขี้ยวสัตว์ที่เป็นเชื่อที่เชื่อว่าทำให้ เอ่อเราเนี่ย หนังเหนียวอะ
อ่าอ่าอ่า
ยิงฟันไม่เข้าเพราะส่วนใหญ่ใช้ดาบกันไง
อืมอืม
มันไม่มีระเบิดขีปนาวุธอะไรเงี้ย
อืม
ใช้ดาบก็คือถ้าผิวหนังหนังเหนียวอะรอดแล้ว
อืม
ดาบฟันไม่เข้ารอดแล้วไม่เป็นไรแล้ว
อืม อืม
แต่สมัยนี้ใช้ปืนกันใช้ระเบิดกัน
อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้น ความกังวลก็ยังมีอยู่
อ่า
ความศรัทธายังมีอยู่ก็เลยต้องพึ่งพาอะไรที่ ทำให้แคล้วคลาดนอกจากหนังเหนียวอะ แคล้วคลาดไปเลยมีอิทธิฤทธิ์ปกป้องอย่างเงี้ย
เออ
นะเพราะฉะนั้นถ้าจัดลำดับนะก็อย่างเช่นที่ไล่มาแล้วก็คือผ้าถุงแม่
อืม
ตะกรุด
อืม
ปัจจุบันนี้ยังมีนะ
อืม
ตะกรุด
ตะกรุดนะเสริมสิริมงคลเป็นเครื่องรางที่ชอบ ติดไว้กับตัว เป็นของขลังผูกพันกับคติความเชื่อ มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ ปกป้องจากพยันตรายทั้งปวง
เพราะตะกรุดมันก็ก็คล้ายๆพระเครื่องอะเพียงแต่ไม่ได้เป็นรูปของทรงพระ
เออ
เป็นแผ่นโลหะ
อืมๆ อืม
แล้วก็แล้วก็แบบลงยันไว้อะใ
เออจาร
ครับ
ช่ไหม
ไว้
จานไว้แล้วก็แล้วก็
หมุนหมุน
บริกรรมคาถาไว้ด้วย
อืม
หมุนม้วนใช่ไหม
ปลุกเสกใช่ม้วนๆมันเบาอะ
หมุนม้วน
ใช่ แล้ว แล้วแต่หลวงพ่อองค์ไหนจะนั่น บางทีเขาก็เป็นตะกรุดแบบ หุ้มด้วยหนังเสือก็มีนะ
เ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ออ
<chuckles>
แล้วบางทีก็เอามาแขวนตรงตรงเอวอะ
อืมอืมอืม
แขวนตรงเอว อะพี่ธีระมีบ้างว่าตะกรุด
อืม
ถ้าแขวนตรงเอวมัน มันเป็นปลัดขิกไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ตะกรุดดิ
มี ประหลัด
ปลัดขิกมันสำหรับพิธีกรรมมันไม่ใช่ออกรบ
แหม แต่ละ ใครจะพกประหลัดขิกไปลบพุ
อา พก
เอ
นธีระ
พก พกไปด้วย
อ
โอ้ย
เอาไว้ปาหัวฝั่งตรงข้าม
สะสมไง
ไม่มีโอกาสใช้งานหรอกที่นั่นน่ะ
สะสมปลัดขิกไง
เออค่อยกลับมาแนวหลังค่อยว่ากัน
เออ
ลบก่อน
<laughs> ลบพอแล้ว
เอาให้เป็นเรื่องๆไปเลยทีละแยกแยะบ้างดิ
โอ้ พกประหลัดขิกไปลบ
เออดูดิ
จะไปปาหัวทหารเขมรเหรอ
เออ
ใช่
เดี๋ยวทหารทหารเขมรมันก็ขออ่ะ มันอยากได้
แล้วแล้วยิ่งลบครั้งนี้ลบกับทหารเขมรไง
เออ
เคยได้ยินไหม หมอเขมรหมอผีเขมรเครื่องรางของขลังเยอะไงเขมรอ่ะ
มันดุมันเฮี้ยนใช่ไหมพวกนี้
มันเฮี้ยน
เออใช่
เออ
ทหารไทยเนี่ยยิ่งต้องมีไปใช่ไหมชายผ้าถุงแม่ก็ปัดเป่าได้ทุกอย่าง
เออ
ที่ผมไปอ่านจากไหนก็ไม่รู้เขาบอกมันไม่เก็บศพทหารของมันเพราะว่ามันใช้เป็นผี
ตะกรุด เออ
หลอก
หงพลาย
โหง
เป็นหงพลาย
ดูดิ ไอ้เป็นผีมันเอาทุกอย่าง โอ้โหทหารนี่ตายไปแล้วยังใช้มึงเลยอ่ะ
เออตายใช้ต่อด้วย
ไม่ให้ไปเกิดไปผุดไปเกิดด้วย
เออ เออโอ้โหใจคอมันไอ้หุ่นนี่แม่ง
เออขอให้สตาร์บัคติดคอตาย แล้วก็อีกอันหนึ่งช่วงหลัง องค์ท้าวเวสสุวรรณ
อ่าเออ
ช่วงหลังก็มีนิยมนะองค์ท้าวเวส
เออ
อืม
สุวรรณ
องค์ท้าวเวสสุวรรณนี่แบบ
เชื่อว่าปัดเป่าสิ่งเลวร้าย
เออพูดผีปีศาจวิญญาณทั้งหลาย
ทุกอย่าง
อืม
เป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในเช้าจตุโลกบาลทั้งสี่
อืม
เรียกว่าเป็นอธิบดีนะผู้ยิ่งใหญ่
เออ
ใช่ไหม นอกจากนี้ก็มีพญาครุฑ
พญาครุฑใช่
เออพญาครุฑ
พญาครุฑบางท่านก็บูชา
เออเออเออ
พญาครุฑเพราะว่าถือว่าเป็นเครื่องรางสายบารมีพญาครุฑ
คือคือถ้าหาพระเครื่องอะไรไม่ได้หาไม่ได้เลยตะกงตะกรุดไม่มีผ้ายันไม่มีเนี่ยถ้ามีเหรียญบาทรุ่นที่มีพญาครุฑ
อืม
แค่นั้นน่ะ
เออ
เหรียญบาทที่มีพญาครุฑด้านหลังน่ะ
ฮะ
ซึ่งหาไม่มีนะ
เอออันนี้ก็หายาก
เป็นเป็นเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยม
เออ
เออ
ปีสองพันห้าร้อยสิบห้ากับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
เออ
คุณมีตอนนี้นะไปร้านขายเหรียญนะเขารับซื้อเลย
อืม
เออ
ที่เป็นเหรียญข้างหลังเป็นครุฑนะ
ที่เป็นพญาครุฑใช่ไหม
ใช่
พญาครุฑ
เออ
บางคนไว้ตรงหัวนอน
จำได้เคยเห็นเด็กๆตอนเด็กๆเคยเห็น
เออคุณเดี๋ยวนี้หายาก
นั่นแหละ ครุฑเนี่ยก็ถือว่าเป็นมีพลังมากพลัง
ใช่
ใช่
อำนาจ
นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเบี้ยแก้
เบี้ยแก้
อันนี้จะน้อยเบี้ยแก้คือ ไม่ว่าชายหญิงพกได้ พกติดตัวเนี่ยจะเป็นเครื่องรางของขลังกลับร้ายให้เป็นดีป้องกันสิ่งเลวร้ายอัปมงคลป้องกันพูดผีด้วย ใครมาทำของใส่อย่างเงี้ย
อืม อืม
มีเบี้ยแก้ปลอดภัย
อืม
ยิ่งจะไปรบกับทหารเขมรซึ่งทหารเขมรมีของทุกคนแน่นอน
เออ
อืม
แล้วก็ตายเยอะนะทหารเขมรตายเยอะมาก
อืม <laughs>
มีของเยอะเนี่ย
ของเยอะเจอ
สู้คุณงามความดีไม่ได้
เจอไข่ เอฟ สิบหก
เอฟที่เข้าไป
เป็นเบือเลย
เบี้ยแก้นะหรือแม้กระทั่งช่วงหลังๆที่เขานิยมกัน ปีเสียที่เขาเรียก
เออเออ
วัตถุมงคลจีน
ปีเสียเหรอ
เป็นสายใช่ไหม
อันนี้หลายสรรพคุณ
เออ
ค้าขายอะไรได้หมด
เออ
เออ
นะรวมไปถึงเรื่องของการ ทำให้อยู่รอดเป็นสิริมงคลยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืม
นะแม้กระทั่งหยก นะ
อืม
หินต่างๆหินมงคลต่างๆนะก็ทุกอย่างที่ทำให้จิตใจนี่มีความมั่นคง
อืม อืม
เออเออเออ
นะ ทหารไทยที่ไปครั้งนี้ เก้าสิบเก้าจากร้อยคนต้องมี
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง
ต้องมี เออเออเออ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความ งมงาย
อืม
ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลไร้สาระ แต่มันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
เออ
เป็นขวัญเป็นกำลังใจไง
อืม
ทำให้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีสติมั่นคง
อืม
คำว่าความมีสติมั่นคงนี่สำคัญมากนะครับในสนามรบ
อืมอืม
เพราะผมฟัง ทหารที่ไปรบครั้งนี้นาทีที่เขารบอ่ะ
เออ
เขามาเล่าให้ฟังว่าโอ้โหมันโกลาหลขนาดไหนเสียงปืนเสียงกระสุนยิงผ่านหัวโดรนยิงลงมา เป็นแผลโดนเราที่ข้างหูมีเพื่อนบาดเจ็บเนี่ยนาทีนั้นมันโกลาหลมากนะ
อืม
ถ้านาทีนั้นจิตใจไม่นิ่งนะ สำคัญที่สุดคือจิตใจถ้าไม่นิ่งนะเตลิด
เออ
ทำอะไรไม่ถูกเลยอาจจะแบบ คุ้มข้างไปเลยก็ได้
อืมอืมอืม
แต่ถ้าจิตใจนิ่งเนื่องจากว่าเรามั่นใจ
มีสติ
มีสติแล้วเราก็มีขวัญกำลังใจที่ดี
อืม
นะส่วนหนึ่งก็เราเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามีอยู่ในใจนะรวมไปถึงถ้าคนที่มั่นใจจากการฝึกด้วยชำนาญมันก็ยิ่งประกอบกันเข้าไป
อืมอืม
จึงจะทำให้ปฏิบัติภารกิจสำเร็จได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องประกอบกัน
เออ
เราไม่ได้หมายความว่าต้องมีเครื่องรางของขลังแล้วอาวุธยุทโธปกรณ์
อืม
ที่ทันสมัยที่จำเป็นที่มีประสิทธิภาพไม่ใช่ไม่จำเป็นไม่ใช่นะ
เออ
แต่มันต้องประกอบกันขวัญและกำลังใจของกำลังพลเนี่ย พูดง่ายๆมีปืนชนิดเดียวกันนะพี่พี่ธีระพี่กนกผมทุกคนได้ปืนชนิดเดียวกันแล้วมาลบกันนะ คนที่มีขวัญและกำลังใจดีกว่าเนี่ย เป็นต่อมากกว่าอาวุธอีก
เออเออ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นขวัญและกำลังใจของทหารแนวหน้ายังสำคัญครับ
อืม
เราอยู่แนวหลังส่งอะไรที่เป็นขวัญกำลังใจไปให้เขาได้ทุกรูปแบบอาหารการกินนะของกินของใช้หรือแม้แต่กระทั่งการแสดงความเห็นสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กันและกัน
อืมอืมอืม
อืม
อันนี้มีคุณค่ามาก
อืม
เป็นขวัญกำลังใจที่ดี
อืม อืม ๆ
นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพลังที่มองไม่เห็น
อืม
ช่วยให้พี่ๆทหารปกป้องอธิปไตย
อืมขอให้รอด
อืม
ขอให้รอดขอให้สำเร็จ
ขอให้รอดขอให้รอด มีสตินี่สำคัญมาก
อืม ๆ ใช่
ใช่ไหมก็ฟังจากรายการสันติสุขที่เขาเล่าอะว่ามีทหารคนหนึ่งอะมือเขาบาดเจ็บ
อืม อืม
แล้วมีเพื่อนทหารคนอื่นเป็นห่วงเขาว่าเขายังสั่งเลยไม่ต้องห่วง
อืม
ยิงยิงยิงไม่ต้องห่วงกู
เออแล้ว
อืม
เออ
นาทีนั้นนะ
เออ
ควันปืนอะไรเงี้ยโอ้โหโกลาหลอ่ะ
ไอ้เพื่อนทหารก็เป็นห่วงไง
เออ
เออ
แต่มาไม่ต้องไม่ต้องมึงไม่ต้องผละเลยมึงยิงสู้ต่อไปคือเขายิงไม่ได้แล้วไง
เออ
โอ้โหเขายังแบบ สุดยอดนะ
ครับ
นี่ทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นวีรบุรุษของเรานะ
ครับ
คิดถึงทหารแล้วก็คิดถึงครอบครัวเขานะ
อืม
คิดถึงแม่เขานะ
อืม
อืม
คิดถึงลูกเมียเขานะ ใช่ไหมเราเนี่ยไม่ได้เป็นญาติเขาแต่เราก็ต้องคิดถึงเขาและส่งกำลังใจให้เขานะฮะขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยนะฮะเราเจอกันใหม่วันเสาร์หน้านะครับสวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีครับ